ก็คือขึ้นรายงานลายมือขี้ลายตัว แน่น 14 2 นี่ครับ เอาวงกลมนี้เลยครับ
สองตัวนี้
ของตัวนี้ครับ เน้นตัวนี้ครับ แทงตัวนี้ครับ หลายหลายครับ ผมได้เน้นตัวนี้ครับ
งวดเมื่อกี้เลขเน้น 434 มันออก 44 งวดนี้เราเน้นไป 24 รอบแรก ให้ขึ้นไป 14
เออ นี่แหละครับ ที่สองต้นครับ ยันขึ้นมาลงนะครับ
ครับ
ขันแม่นผู้ใดอยากขึ้นอยากลงอีกตัวหนึ่งคือ 23 ตัวน่ะ บ่เจ้าผมบ่เขียนดอก เขียนแต่ซ้ำนี่ครับ เขียนซ้ำนี่ พอผมให้คนเขาไปเสี่ยงตัวนี้กับตัวนี้มันฝันดีนะ
เน้นเลยตั้งแต่ทีแรกแล้วครับ
เออ เน้นเลย นะ เพราะว่าตัวนี้ปู่เรามาบอกคนงานนะ ตัวนี้เจ้าของฝันไปผูกงัว เสี่ยงเลขตัวนี้นะ ฝันมาผูกควาย ผูกควายไปแล้ว งัวตัวนี้มันอยู่ก็บ่เข้าใจกัน
ครับ แล้วก็ในส่วนนี้นี่นะครับ มีแค่นี้นะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะ
บ่เปลี่ยนนะครับ
ไม่เปลี่ยนแปลง ก็คือจัดเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ
นี่ครับ
เลขลุงต้อยนะครับ
เออ ถ้าแม่นผู้ใดย่านพลาดที่ซื้อ 04 14 24 ตัวอื่นบ่ต้องซื้อก็ได้ครับ ตัวนี้มันดังแฮง
ครับ
นี่นวดตัวนี้ดังแฮง
24 ก็ดังครับ
24 ก็ดังบ่
อาจจะเปลี่ยนมาเป็นนี่ 11 ไฮโลครับผม
เออ
64 เอียว 640 แล้วก็ 11 ก็ไม่แน่ครับ ดูไว้เป็นเพียงแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้ลุงต้อยก็บอกแล้วว่าเน้นตัวเดียวคือ เน้นตัวเดียว
เน้นตัวเดียวครับ ได้ครับ เด้อ 24 ครับ เน้นตัวเดียวครับ แต่แม่นผมย่านปู่เรามาบังนะ ย่านเรามาบัง
ครับ
บังสีเอา 41 มาแทนนะ ผมก็เลยย่านว่า ผมก็เลยให้เน้นได้นี่ครับ
เลยโทรหาเอสมาเลยเนาะ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับวันนี้ก็ขอร่ำลาท่านผู้ชมไปก่อน ดูไว้เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นครับ แต่ว่าเคยฝันเข้าสามตัวตรงๆ มาแล้วนะ
ครับ แต่ว่าเลขสามตัวนี่ก็แม่นเป็นนำความฝันนั่น ผมมักเลข 541 นะครับเด้อ ก็ขอให้เอฟซีสุคน สุผู้สุคน มีโชคมีชัยเด้อครับเด้อ งวดนี้ สาธุ
ขอบคุณครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมนะ ทิ้งท้ายกับตัวเลขสำหรับงวดนี้ เผื่อใครสแคปไม่ทันดูให้ดีนะครับ เน้นตัวไหน ขอบคุณที่สำหรับติดตามและรับชมสำหรับลุงต้อยกับแอดชัดครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้กดไลค์กดแชร์จะได้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกๆ คนสำหรับงวดนี้ครับ เป็นแนวทางครับ สวัสดีครับ
ทีนี้ก็สังเกตว่ามีคนเล่นไฮโล ก็เลยไฮโลอยู่หั่น เพิ่นฮ้องขึ้นมา เอ๊ะ ออกแล้วเว้ย เพิ่นน่ะ เจ้าของเลยว่าออกตัวไหน ออกตัวไหน โอ้ย ออก 11 เจ้าเพิ่นว่า
แต่ก็ยังเน้นตัวเดิมอยู่เนาะ
แต่เน้นตัวเดิมครับ คือความหมายความมา มันสิใกล้กันครับ 641 มันต้อง โอ้ 64 เอียวมันต้องเป็น 6
เขียนก่อน มีกี่ลูก หก มีลูกหก มีลูก
4 1 ครับ นี่คือลูกไฮโลนะครับ
แต่ถ้าเป็นแต้มมันก็แต้ม
แม่นมันแต้ม อันเลข คันแม่นเลขหนึ่งนี่ คันแม่นเลขหนึ่งเป็นเลขศูนย์ก็เป็น 6 4 0 ในส่วนนี้ครับ
สองตัวเด้
สองตัวนั้น สองตัวคือ
แต่ 11 ก็คือ 11 เนาะ
11 กับ 11 เฮาก็เอาไว้นี่นะครับ 11
เลขเบิ้ลครับ
เลขเบิ้ล
เกิดมันออกไป 11 มันบ่ออกเป็นลูกเนาะ
เออ ก็เฮาถามว่ามันออกตัวไหน ออก 11 เขาว่า แต่ว่าเลขทั้งหมดสุดตู้ ผมสิเน้นตัวนี้ครับ เล่น 14 นะ เดี๋ยวดู เอา มันมีลูกหยังแน่
งั้นก็ออกตัวไหน
ออก 11
ออกตัวไหนที่ห้อง ถามเขา
ทีนี้ก็เลยถามมา อันออก 11 น่ะ มันมีลูกใดขึ้นมาแน่ เขาก็ว่ามีลูก 64 เอียว เขาว่าได้ลูก 64 เอียว 64 เอียว หมายถึง 641 นะครับ 641 ทีนี้ก็ถุงเมื่อได้ ทีนี้เขานอนไปก็บ่ผันอีก มาคืนที่สอง ผันไปหม่องเก่าอีกครับ ผันไปหม่องเก่าอีก ผันว่าทีนี้เจ้าของไปผูกควายไว้คือเก่าละ นี่ ทีนี้พวกเพิ่นไปเล่นไฮโลนั่นนะ เพิ่นแนมเห็นผม แนมเห็นผมไปผูกควายนะ เอิ้นมันมาเล่นนำแน่เพิ่นน่ะ เอิ้นมาเล่นนำแน่เพิ่นน่ะ เพิ่นก็เอิ้น เอ้ย ตัวบ่ลงโว้ยมื้อนี้เพิ่นว่า เจ้าของก็ เออ สาวแน่เด้อ สาวแน่เด้อ ตัวฉันก็เจ้าเด้อ เฮาลงก่อนบ่ เฮามีตังค์อยู่ 35 บาทนี่ดอก เฮาจะไปลงนำ ก็ได้ว่า อัน เอา ตัวลงใจก็ลงเตี้ย ก็เลย ทีนี้เจ้าของเลยลงอัน 11 ไฮโลนะ ลง 11 ไฮโล นี่นะ เฮาจะลงที่นี่นะ ลง 64 เอียวนะ ต้นยาวเลย เฮาว่ามันจะออก 11 ไฮโลอีกแล้ว เฮาก็เลยว่าจั่งซี้ ทีนี้อันก็เลยหันหลังไปสิไปเอาปลาขอนอยู่ข้างๆ อยู่ข้างหม่องเพิ่นไฮโลล่ะ ทีนี้โตเบิ่งแฮวนี่เด้อ โตเบิ่งแฮวแน่ เดี๋ยวไปเอาปลาขอนก่อน กำลังหันหลังไปสิไปเอาปลาขอน ย่างไปไปทางโน้น หม่องบวกปลาขอนนก อัน ทีนี้คนหนึ่งหมอนั่นก็สั่น หมอเจ้ามือสั่น สั่น เจ้าของนี่ได้ยินเสียงอันลูกไฮโลมันดังอยู่เลย ดังกิ้งมัน ทีนี้เพิ่นก็เปิดออกนะ เปิดมา เปิดออก โอ้ มันถือ เจ้าของมันออกหยังออก11 11ไม่ลูกไหนแน่แต่น้อง64 641พวก เจ้าของก็ไปเอาเงินน่ะเดี๋ยวโอ้ยเอาถือไว้เอาถือไว้ เออเอาถือไว้เอาไปเอาเงินนำเขากันก็ได้ว่าจังซี่